กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม UmaMusumePretty Derby ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปแนวทางการปั้นม้าแดงลงแข่งขัน CM กันบ้างนะครับนะ รอบนี้มีการเซตการ์ดอะไรบ้างนะครับผมรวมถึงในส่วนของม้าที่แนะนำในการปั้นม้าแดงรอบนี้มีใครบ้างก็มาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็ป่าเริ่มกันเลยครับ โดยหลักๆครับผมนะม้าแดงที่จะมาแนะนำในการปั้นรอบนี้ครับผมนะก็จะมีหลักๆอยู่ที่ 2 ตัวเลยครับนั่นก็คือตัวของน้องNice Nature ครับผมกับ Grass Wonder นะครับผมนะกับไทคิออนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะหลักๆนะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวของ Grass Wonder ครับผมนะก็จะมี skill Dominator นะครับผมนะเป็น skill ลดความเร็วนะครับผมนะช่วงท้ายสนามนะครับนะ1อันนะไก่อันนี้ครับผมก็จะเป็นตัวของไทคิออนนะครับผมนะก็จะมี skill เดียวกันครับผม Dominator เช่นเดียวกัน เป็น skill ที่จะทำงานในช่วงท้ายสนามของสนามกลางนะครับนะก็เรียกว่ามีโอกาสครับผมนะที่ถ้าเกิดเราเอา2ตัวนี้ลงพร้อมกันเนี่ยก็อาจจะติดพร้อมกันทั้งคู่นะครับผมก็สามารถตัดม้าฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากอีก1อันนะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมนะในส่วนของตัว Grass Wonder กับตัวของไทคิออนอีกตัวนึงครับผมนะที่นิยมใช้ในสนามดีเช่นเดียวกันก็คือตัวของเนเจอร์ครับนะโดยเนเจอร์เนี่ยเขาจะมี skill ลด stamina ครับผม2 stamina 2อันเลยนะครับผมนะก็เป็นลด stamina ครับผมของสนามกลางช่วงกลางสนามนะครับผมนะอีกอันนึงครับผมก็จะเป็นการลด stamina ครับผมนะช่วงท้ายสนามครับผมแต่ก็เป็นในส่วนของสาย late เช่นเดียวกันนะครับผมนะดังนั้นครับผมนะตัวของเนเจอร์เนี่ยก็สามารถตัด stamina ของฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากพูดง่ายก็คืออาจจะมีการครับผมปั้นในส่วนของตัว Grass Wonder ครับผมเป็นการตัด speed นะครับผมนะส่วนเนเจอร์ก็เป็นตัด stamina ครับผมนะก็ทำให้2ตัวนี้สามารถลงพร้อมกันได้ทั้งคู่เลยนะ ก็เรียกว่าเป็นคู่หูดูโอครับผมของสายม้าแดงครับผมนะที่น่าจับตามองในสนามรอบนี้เลยอย่างมากเลยครับ อ่ะโอเคครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเซตการ์ดกันหน่อยดีกว่านะครับผมนะเซตการ์ดครับผมนะว่าเซตการ์ดของตัว Grass Wonder กับเนเจอร์เป็นไงบ้างป่ะดูกัน โดยหลักๆครับผมนะขอเริ่มที่ตัวของเนเจอร์กันก่อนครับหากใครครับผมนะมีความกังวลว่าจะไม่สามารถจบในส่วนของ URA ได้ครับผมนะก็แนะนำครับผมเซตการ์ดตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นนะครับผมนะเป็น speed 1นะครับผม stamina speed 1นะครับผมนะ stamina 1แล้วก็ความรู้4นะครับนะก็จะมีการเซตประมาณนี้นะ ก็ speed ครับผมก็จะเป็นตัวของคิตาซันแบ็กครับผมนะฝ่ายตรงข้ามมาส่วนการ์ด stamina ก็จะเป็นตัวการ์ดของน้องข้าวนะครับผมนะเป็นการ์ดจากอีเวนต์นะครับส่วนความรู้ครับผมก็จะมีตัวของประธานนะครับนะแล้วก็มีตัวของบริษัทเดย์ครับแอคเนทคิออนแล้วก็การ์ดอีเวนต์เนเจอร์นะครับผมนะก็จะประมาณนี้จะช่วยให้เราครับผมดันในส่วนของค่าความรู้ขึ้นมาได้สูงมากเลยนะก็จัดไปประมาณนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการ์ดน้อง ดอกหญ้าของเรานะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะหนักไปทางสาย speed นะครับผม stamina และก็ power ครับผมพยายามโฟกัสที่ตัวของค่า stamina ที่1เราจะได้สามารถวิ่งจบในส่วนของ URA ได้นะแต่ถ้าเกิดใครจบ URA ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมนะแต่ขอให้ stack ถึงครับผมอันนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าการจะ เล่นในส่วนของม้า debuff เนี่ยเราต้องการครับผมในส่วนของ stack แต้ม skill นะครับผมนะเพื่อเอามาอัพ skill ให้ครบนะในส่วนของตัวน้องดอกหญ้าครับผมนะครับนะก็คือ Grass Wonder เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างครับมีอย่างแรกครับผมเป็นลด stamina ครับนะของสาย Pace Chaser นะครับนะนี่นะครับช่วงต้นสนามครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสายเพจเช่นเดียวกันนะครับผมนะเป็นลด stamina นะครับนะช่วงกลางสนาม และก็สุดท้ายครับผมเป็นในส่วนของ สาย late ครับผมนะแต่เป็นการลด stamina นะครับผมนะทั้งหมดเลยนะครับนะทั้งหมดเลยนะของม้าฝ่ายตรงข้าม หลักๆ ก็คือจะเป็นการสายโจมตีในส่วนของสาย pace เป็นหลัก อ่ะแต่ในส่วนของสาย late ก็ไม่ปล่อยเหมือนกันนะครับผมนะสาย late ครับผมอย่างแรกเลยก็เป็นในส่วนของลดความเร็วครับผมของสาย late ช่วงท้ายสนามนะครับนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการลดความเร็วครับผมของม้าตัวอื่นทั้งหมดนะครับผมนะช่วงท้ายสนามในส่วนของตัวสนามกลางเช่นเดียวกันนะเรียกว่ามีทั้งตัดในส่วนของ speed แล้วก็ตัดทั้ง stamina ครับผมนะให้ครบเลย ส่วนที่เหลือครับผมก็จะเป็นการอัพ stat ทั่วไปครับผมให้เราสามารถเอามาวิ่งในสนามได้นะ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของตัว Grass Wonder นะครับ มาสอนที่ส่วนของตัว Nature นะครับผมนะ Nature ตัวนี้ครับนะก็เป็น Nature ที่จบในส่วนของ URA เช่นเดียวกันนะครับนะโดยหลักๆก็เหมือนเดิมครับนะเราก็จะมีการ control ค่า VIT ครับผมให้เกิน 1,000 ขึ้นไปนะครับนะแล้วก็อันนี้เป็นเซตการ์ดแบบใส่เป็นความรู้4นะครับผมนะความรู้ 4 ผู้ช่วย 1 แล้วก็ B ในส่วนของค่า ไอ้ speed 1นะครับนะหลักๆก็เหมือนกันครับนะโดยโฟกัสครับผมนะในส่วนของค่า VIT เป็นที่ตั้งนะครับนะส่วนการ์ดพี่ริวนะครับผมอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ เพียงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งการ์ดที่มีการแจกแต้มเยอะอยู่นะตรงส่วนนี้แต้ม skill เอามาเยอะนะ อ่ะ skill ครับผมในส่วนของตัว Nature นะครับผมนะก็มีอะไรบ้างครับผมนะเป็นการตัด stamina ครับผมนะของสาย front runner นะครับนะก็ช่วงต้นเกมนะอันนี้ก็เป็นการลดความเร็วครับผมของสาย front runner ช่วงท้ายเกมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการลด speed ครับผมของสาย N นะครับ Enclosure นะครับนะช่วงท้ายเกมเช่นเดียวกันนะอันนี้เป็นในส่วนของการลด stamina ครับผมช่วงกลางเกมของม้าทุกตัวนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการลดพวก stamina นะครับนะช่วงท้ายเกมครับผมนะของสาย late เช่นเดียวกันนะรวมๆแล้วก็คือเราก็สามารถเอาม้าทั้งสองตัวเนี่ยลงไปพร้อมๆกันนะเพื่อทำการตัด speed ครับผมตัด stamina ของม้าตัวอื่นได้นะ แค่นี้ก็สามารถวิ่งได้ทั้งคู่ละ อ่ะประมาณคร่าวๆนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของ gameplay ครับผมในการปั้นกันบ้างนะ ผมจะขอยกตัวอย่างในส่วนของ gameplay ในการปั้นน้อง Grass Wonder ครับผมเอาไปใช้ในการอ้างอิงนะใครสนใจก็ลองไปดูนะครับผมในส่วนของการ run stat ต่างๆนะครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็คงจะมาประมาณนี้นะ ก่อนจากก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและเจอกันนะครับผมในส่วนของม้าตัวถัดไปครับเอาละครับผมก็มาเริ่มกันเลยในส่วนของวิธีการเลี้ยง Grass Wonder แดงครับหลังจากที่เราครับผมมีการ up level กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันได้เลยครับ โดยหลักๆ แล้วเราจะพยายามเน้นในส่วนของค่า stamina เข้าไว้นะครับนะเพราะว่าตัวของเราเนี่ยไม่ค่อยมีการฝึก stamina ที่เยอะนะ แล้วก็แน่นอนครับผมในส่วนของ speed กับ power ก็แซวมาสักนิดนึงนะครับผมดังนั้น stat ก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะไม่ต้องเป๊ะตามนี้ก็ได้ครับผมนะแต่พยายามโฟกัสที่ตัวของ stamina สักนิดนึง ในส่วนของ support การ์ดครับผมเราก็จะใส่เป็นความรู้4นะครับผมนะ stamina 1และก็ speed 1ครับนะโดย stamina ที่เราใช้ก็จะเป็นของน้องข้าวนะครับผมนะซึ่งเป็นการ์ดจากอีเวนต์ครับผมมี skill แดงอยู่พอสมควรนะและที่เหลือครับผมก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเขียวนะครับผมนะโดยมีการ์ด key สำคัญอยู่3ใบครับก็คือบารัสเดย์นะครับผมนะแล้วก็ลูดอฟอาร์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวของการ์ดจากกิจกรรมครับผมตัวของเนเจอร์เขียวได้เองครับแล้วก็ตัวของทาคิออนก็มีการใส่มาเพื่อเอามาปั๊ม stack นะครับผมแล้วก็มี skill ที่บอกในส่วนของตัวสนามสั้นตามไปด้วยนะโอเคครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็ปะลุยกันเลยนะ ในส่วนของการฝึกการ์ดนะครับผมนะวันเดอร์นะครับนะก็ควรจะมีการปั๊ม stack ครับผมในส่วนของค่า stamina ถึงระดับหนึ่งตรงส่วนนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลย โอเคนะครับเริ่มต้นครับผมก็พยายามโฟกัสครับผมในเรื่องของการปรับ stack ทั่วไปตัวนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะพยายามโฟกัสในส่วนของค่า stamina เอาไว้เยอะๆนิดหนึ่ง เพราะว่า stamina ส่วนใหญ่เราจะขาดเยอะนะ แต่ถ้าเกิดแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดออกมาดีก็จัดไปได้เลย ฮะ ตัวส่วนนี้จะเลือกปรับอารมณ์ก็ได้นะครับนะแต่ของผมนี่ก็ขอหนักไปทางสาย stamina สักนิดหนึ่งก่อน โอเคครับตอนนี้ตัวของการ์ด คิตะก็ดันให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือตอนนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ไปฝึกในส่วนของ stack ก่อนนะ stamina ไปครับ โฟกัส speed stamina นะครับผมนะสองอันนี้เป็นค่าหลักเลย เดี๋ยวพอหลังๆวิทย์ของเราจะขึ้นมาโดยธรรมชาติเองนะ ดันไปครับ
注目の一番人気
ช่วงต้นของเรา stack ไม่ค่อยดีครับนะก็เอาประมาณนี้ไปก่อนกันละกัน ช่วงแรก stack อาจจะปั้นยากนิดนึงนะเพราะว่า speed หลายๆค่าของเรายังถือว่าต่ำอยู่เพราะเราไม่ค่อยได้ฝึกในส่วนของตัว speed ครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามดัน speed ขึ้นมา พอเราเริ่มมีการ์ดลุงนะครับผมนะเราก็ค่อยๆเริ่มดันขึ้นมาตาม step ไป ในส่วนของปีแรกนะพยายามโฟกัสในส่วนของนี้ตรงนิดนึง ตอนนี้ลุงเริ่มมาแล้วนะแต่ก็มาพร้อมน้องข้าวครับผมแต่ speed เราต่ำมากครับผมฝึกลุงก่อนนะ speed ต่ำเกินไปนะ โอเคครับตอนนี้ค่อยๆดันไปก่อน
注目の一番人気。
เริ่มต้นได้ดีนะถือว่า แล้วก็อย่าลืมครับผมนะถ้าเกิดมีโอกาสเราสามารถแข่งได้อีกรอบหนึ่งนะถ้าเกิดมีการปรับ stack ในส่วนของสนามกลางมาแล้วนะครับนะเพราะว่าวันเดือนธันวาครับผมนะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นพวกสนามระยะสั้นนะครับผมสนามใหม่นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราแข่งรอบ2เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือช่วงธันวาปลายปีนะครับผมนะถ้าเกิดเราไม่มีอะไรขึ้นมาครับนะก็สามารถที่จะไปแข่งตรงส่วนนี้ได้นะตรงส่วนนี้แต่ของผมเนี่ยคือรอบนี้ก็คือมาปั้นครับผมนะดังนั้นก็จะเอาฝึกต่อนะเพื่อมีในส่วนของค่า speed ขึ้นมา อันนี้จังหวะนี้คือเราโดนอีเวนต์มาพอดีครับนะก็เลยขอเก็บไว้ก่อนนะก็พยายามครับผม stack รวมๆกันไว้เยอะๆไว้ครับ เพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ skill แดงเนี่ยเราก็ต้องได้จากการไปทำในส่วนของอีเวนต์ครับมันจะมีการปลดล็อกออกมาเยอะโดยเฉพาะการ์ดของไคโจของเราครับนะไคโจนี่คือส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์กันเยอะ นะ ดัน nature ใบกันแล้วกันนะครับนะ รีบๆดันเข้าไปครับจะได้ลุงได้หลายๆใบ ช่วงประมาณเดือนมีนาช่วงปลายจะมีการปรับอารมณ์นะแต่งั้นตรงส่วนนี้ก็ค่อยๆว่ากัน ดันไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องแข่งบ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวเรามีแต้ม skill ไม่พอ up skill นะตรงนี้ต้องระวังด้วย โดยสนามแข่งที่เราต้องโฟกัสครับผมหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสนาม AHK ขับนะครับผมอันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของสืบทอดครับผมนะถ้าโชคดีได้สืบทอด skill มาเนี่ยของสนาม AHK จะดีมาก
注目の一番人12番。
พยายามโฟกัสในส่วนของสนาม G1 เข้าไว้นะครับผมนะเพื่อเอาในส่วนของแต้ม skill เข้ามาเพราะว่าเราต้องการแต้ม skill เยอะพอสมควร โอเคครับนะ ในกรณีที่ stamina ของเรามีไม่ถึง 400 ครับผมตัวส่วนนี้เราอาจจะมีการ up skill ฟ้าสักนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนะเราก็แค่เก็บไว้ก่อน แล้วก็ไปภาวนาให้อยู่ที่โชคลาภนะ
勝ちは十分に。
ระดับไม่สวยเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 5 นะครับต้องพยายามหาแข่งเพิ่ม โอเคครับ เอาลูกมา ความรู้เหลือน้อยนะต้องพยายามดันความรู้มากกว่านี้ stamina มาก่อนนะครับ โอเคครับที่เหลือก็ไปความรู้ยาวๆ ช่วงนี้ไม่มีอะไรครับผมดันความรู้ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวขอเช็คดูนะครับผมสนามนิดนึง โอเคครับ ก็เป็นอาริมาคิเนนนะครับนะก็ ขอเดินที่คาวารี่มาสักนิดนึง ป่ะลุยกันต่อเลยครับ
注目の一番。
โอเคก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ยังพอถูพอไถได้อยู่ เอา stack มาครับเอาไม่นี่มาเอา energy มานะ เอา energy มานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปฝึกต่อ โอเคครับ ไปดันตอนนี้ดันความรู้รัวๆแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เกรดเริ่มมาแล้วนะครับ ช่วงเวลาปีที่3เป็นช่วงเวลาที่เราต้องรีบดันในส่วนของความรู้ให้ไวเลยนะ ช่วงนี้จะไม่สนอะไรนะครับนะจะดันแต่ความรู้รัวๆเลย นิดๆหน่อยๆได้ครับ ก็ช่วงมีนาก็จะมีปั๊มสแต็กนะครับนะอีกรอบหนึ่ง สืบทอดครับ โอเคครับ ไปความรู้ยัวๆเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็อาริมาคิเนนแล้วนะครับนะ stack ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับรวมๆนะก็อย่างที่เห็นอยู่ที่ประมาณ548ครับผมนะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละพอละที่เหลือก็แค่เอามาดูครับผมว่าตอนนี้เรามีครบหรือยังนะครับนะเอา skill ที่เป็นในส่วนของ skill ลดความเร็วก่อนนะครับนะดูซิว่ามีครบไหมนะ ก็ยังถือว่ามีแต้มเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะ แต่ยังไม่อัพตอนนี้นะครับ
注目の2番人気。
โอเคครับ <laughs> อย่างที่เห็นครับไม่ต้องทำอะไรครับผมอัดไปเลยนะครับนะ speed ครับผมให้ไอความรู้ให้เกิน 1,000 ขึ้นไปนะครับนะ 1,100 นะครับผมนะไอ 1,100 นะครับผมนะหรือไม่ก็ขึ้นสุดไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดันไปครับให้สุดนะ
注目の1番。
เรียบร้อยครับที่เหลือก็มาดูกันตอนจบนะ โอเคครับ ตามนี้ แล้วก็ปรับเป็น
注目の3番人気
วิ่งเลทครับ
12番 Grass Wonder。キラリと光る。
เรียบร้อยนะครับจบ UA final เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจได้ครับผมนะเดี๋ยวมาดูการอัพ skill ตอนจบกันนะ จบแล้วครับผมพยายามเล่นจบ UA ให้ได้ครับผมนะเพราะว่าตอนจบ UA เราจะได้ stack พวก skill ต่างๆมาเยอะครับผมเราจะได้สามารถอัพอะไรได้หลายอย่างตามไปด้วยนะแน่นอนเขาบอกว่าไม่จบก็ได้นะแต่เป็นไปได้ควรจบเพราะว่าเราจะได้ stack แต้ม skill มาเยอะมากมันจะช่วยในเรื่องของการอัพ skill ของเราเอาไปใช้การอัพอื่นได้เยอะนะ ประมาณนี้นะครับนะมาไล่กันก่อนนะครับผมนะ skill แดงครับเอาให้หมดเลยนะครับตรงส่วนนี้นะ มี skill ไหนก็ใส่ให้หมดเลยครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ค่อยๆไล่ครับผมนะ skill อื่นที่พอเล่นได้นะครับนะ เราเล่นในส่วนของสายเราต้องดูด้วยครับผมว่าเราจะเล่นสรุปสายไหนบ้างนะ แต่ถ้าดูลักษณะเล่นของผมเนี่ยจะมาทางสาย rate มากกว่านะครับผมนะ เพราะว่าอันเนี้ย skill เนี้ยมันจะทำงานก็คือใช้ในส่วนของสายเพจนะ ซึ่งผมจะเล่นสายนี้มากกว่า ที่เหลือก็ไม่เป็นไรครับผมที่เหลือเราก็ up skill ตามที่เราไหวนะครับนะ ตามเล่นไปเลยครับ เนี่ยครับผมวันนี้ก็ up ไปนะครับผมนะ ตามยถากรรมนะ ใครมีแต้มอะไร up ไหวก็ up ไป นะ รวมๆก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะในส่วนของ nature ของเรานะครับเอ้ยไม่ใช่ครับผมตัวของ Grass Wonder ของเราครับนะก็มีประมาณนี้เป็น skill ครับผมสายลด stamina นะครับผมเป็นหลักเลยนะ โอเคครับ ได้เป็นอะไรครับ3ดาว โอ้โห วิทสอนะครับผมนะ โอเคอยู่ใน final 1ครับ โอเคครับผมก็ไลน์นี้ก็ได้จะประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจก็ลองไปทำตามดูได้เลยนะครับ วันนี้ผมฮอสแคทขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ